สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่แอดมินให้อยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา สี่หนึ่ง นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ สองหนึ่ง ในรอบพิเศษนะครับผมแล้วก็ หนึ่งห้า ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดมา หนึ่งสาม นะครับผมในรอบปกติ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ หนึ่งสาม นะครับผมแอดมินจะคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม เมื่อวาน วี ไอ พี ก็มา หกสอง นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม สำหรับสายเบิ้ลมา สองสอง ในรอบปกติ ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางนี้เขาไม่หลุดนะครับผม จะอยู่ที่สี่กับเจ็ด สี่จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่แปด สำหรับเจ็ดนะผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก และก็เจ็ดแปด สำหรับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ชุดนี้เลยนะครับผมสี่เจ็ดเจ็ดสี่ตัวเด่นแอดมินไม่ได้ ไม่ได้ลงให้นะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมคือสาม สอง สำหรับเบิ้ลนะผมมีหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด และก็แปด แปด สำหรับสามตัวนะครับผม หก สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า แล้วก็ห้า เจ็ด แปด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ